ทางนี้
ไม่เร็วเอาใหม่เอาเดี๋ยวรถเอาเป้าเบียร์ก็ได้ลูก อ่ะเช็คไว้ พร้อมหนึ่ง เช็คไว้เดี๋ยวพี่ก่อน สองเร็ว เช็ค footwork ดีสาม สี่ ห้า
เร็ว
เจ็ดอะไรเนี่ยหนักขาเลย
สี่
แปด
ห้า
เก้า สิบ เช็คระยะสิครับมันไกลมันใกล้ไปไหมเมื่อกี้เตะ
เปลี่ยนจากเลย
เตะเขายังไงเนี่ยขาเราเลยไปตรงเนี้ย
แปด
ฮะมันเหมือนเราใช้อะไร
เออเตะขึ้นเออ
เหมือนเราใช้อะไร
ขาซ้าย เออ
แข้งใช่ไหม เอาเปลี่ยนฟัง มาสลับไปนู่นบ้าง คุณเบิร์ครับอย่าช้า เสียงดังๆด้วยไปปึ๊บ หนึ่งเร็ว ฉากก่อนฉากก่อนเอาใหม่หนึ่ง กระโดดเอาใหม่ยืนให้ยืนให้ยืน
ห้า
กระโดดปึ๊บดึงขาขวาไปก่อน หนึ่งอ่ะทีนี้ดึงขาซ้ายสอง
แปด
เออสามเร็ว
สิบ
สี่ ห้า หก เจ็ดเช็คระยะอย่าใกล้ไปแปด เก้า สิบ อ่าเปลี่ยน ขาอีก พร้อม หนึ่ง สองสูงสาม คุณเพิร์กด้วย สี่
สี่
ห้า หกเร็วอย่าเสียการทรงตัว แปด เก้า
สิบ
ฉากเยอะๆหน่อยเอาใหม่เก้าเก้า สิบ ฉากก่อนไป มา คุณเบิร์คครับ พ่อหนุ่มแก้มแดงให้มันเร็วหน่อยได้ไหมได้ไหมทางการ ทางการเป็นการ พร้อมหนึ่งเร็ว เดี๋ยว สองเร็วเออสามดีสี่เร็วห้า
สี่
หกเร็ว
ห้าจากเยอะ
เจ็ดเร็ว
หก
แปดเร็ว
ฉาก ฉากไว้เออ
เก้า สิบ
แปด เก้า
ถ้าถ้าเตะช้าคุณจะให้รถใส่ก่อนแล้วเตะของเขาเอง เอาไหม ไม่เอาใช่ไหมถ้าไม่เอาก็เตะเร็วๆไป
หนึ่ง
ไป
ไปละ
ต่อไปเซตที่
เปลี่ยนการ์ด
พร้อม อีกไปครับหนึ่ง หนึ่งเร็วสองเร็ว สามขา
ฉากไอ้ทอยฉากให้สวย
เออ
เออ
สี่เร็ว ห้าเร็ว หกขึ้นหน่อย เร็วเร็ว เฮ้ย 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 ฉากไปเยอะหน่อยไป ฉากให้มันกวนคู่ต่อสู้หน่อยครับเอา
เอาอะไรวะโดนที่เดิม
เอาเนี่ยสมมติถ้าคู่ต่อสู้ยืนตรงนี้แล้วหนูวิ่งมาตรงนี้ อายนะ อายนะพร้อม เช็คไว้ถือว่าเมื่อกี้มองไม่เห็นแล้วกัน ไม่มีใครเห็น ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่ง สอง สามเร็วเสียงสี่
ฉากลูกฉากมันจะสไลด์
ห้าหาเยอะหก
ขาฉากอะทิมเออ
เยอะเจ็ด แปด เก้า สิบ ลดท่าเพื่อนน้องฉากน้อยอ่ะเรายิงเป้าเยอะเลยให้มันฝึกฉากข้างบนหน่อยเอามา ต่อไปเซตที่
เออรถรถขยับมาตรงกลางนี้แหละขยับมาอีก
พร้อม เบิกไว้ หนึ่ง เออเร็ว สองเร็ว สามเร็ว สี่เร็วเดี๋ยวห้า หกเร็ว เจ็ดเร็วแปดเร็ว เก้า สิบกระโดดเยอะใช่ไหมหมดแรง ไป ไป มา เตรียม พร้อมนะครับ
ทิมฉากเด้อฉาก
ทีนี้ใช้ขาหน้าดึงบ้างได้ไหม เมื่อกี้ขาหลังดึงใช่ไหมครับขาหน้าดึงลงไม่ใช่ขาหน้าดึงไปทางนี้เช็คแล้วกาดไว้ใช้ขาหน้าฉากไปดึงไปข้างหลัง เตะเตะขาหลัง พร้อมไว้ กัดขวา กัดขวาเท้าซ้ายดึงไปหน้าไอ้กัดเท้าซ้ายดึงไปข้างหลังดึงเท้าซ้ายดึงไปแล้วเตะขาซ้ายเออกลับมาที่เดิม พร้อมสอง จิกไปเยอะๆหน่อยแบบนี้นะครับข้างละสิบนะ อ่ะพร้อมเช็คไว้ ปึ๊บสาม เออให้เร็วเบิร์ไว้ สี่อ่ะเช็คไว้เบิร์ดิ ห้า ขาหน้าขาอย่าอย่าขาหน้าดิขาหลัง
ขาหน้า
หก
เออใช่ขาหน้าสไลด์
เออดึงไปข้างหลังให้เร็วเจ็ด พร้อม เบิร์ดิปึ๊บแปด
มันสไลด์ไปเลยลูกล่างเนี่ยขาหน้าลากเลย
ด้วยเก้า สิบ เปลี่ยนการ นั่นแหละขอเร็วๆหน่อยพร้อม เร็ว เดี๋ยวสะดุดอีกนะเดี๋ยวสะดุดขาตัวเองอีกนะ กาดด้วย
ฟุตดีๆฟุตดีๆ
คุณเบิร์ด้วยหนึ่ง เออดึงไปข้างหลังเช็คสองดึงไปข้างหลัง ดึงไปดึงไปข้างหลัง พร้อม สาม เออ สี่เร็วๆหน่อย ทีมเร็วๆหน่อย ห้าดึงไปข้างหลังนี้ คอยดึงไปข้างหลังเยอะๆหกเนี่ยเนี่ยเดินขาไปข้างหลังหน่อยเช็คไว้เช็คไว้เอาไป
มันใช้ขาหน้าขาขาขวา
เริ่มมาอ่ะ
ขาขวาลากไป
ข้างหลังเยอะ
เออ
ปึ๊บนั่นแหละปึ๊บเตะ
กล่าวให้ดีเหรอลูก
เออ อ่าเช็คไว้ หก ให้เร็วเตะสะบัด เจ็ดเตะสะบัดหน่อย ให้เร็วดิวางเท้าให้เร็วเช็คไว้แปด ติดไปเยอะเก้า เออ สิบ ไปฝั่งโน้น หมดยางเร็วๆ ดึงไปเยอะๆดึงไปข้างหลังเยอะๆออกน้ำหนักมีแรงหน่อย ไปลากขาขาจัง เออมา พร้อม เพิ่ม หนึ่ง กลับขึ้น สองเร็ว
ขาหน้าสไลด์ไปทอยขาหน้า
ระยะใกล้ไป สามปึ๊บเตะมา ให้เร็วดิ
ขาหน้าลากไป
สี่ สามเอาใหม่เลยสามใหม่เลยสาม เร็ว
ครั้งเดียวเนี่ยฟึดทอยโอ้ย
เออสี่ เร็วดี ห้า มาพร้อมอย่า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 ยืนเฉย
ถอยครั้งเดียวครั้งเดียว
อย่ายืนเฉย หก เจ็ด เร็วกว่านี้ได้ไหม ได้ไหมครับ แปดได้นะ เออให้ขึ้นได้เร็วกว่านี้ฉากแล้วเตะเลยเก้า เร็ว ฉากแล้วเตะเร็วคุณเวิร์ก สิบ มาเปลี่ยนการ
ไม่ต้องขยับไกลมากมั้งทอย
พร้อม เวิร์กไว้ดิหนึ่ง ให้เร็วดิ พร้อมสอง ให้พ้นให้พ้นคู่ต่อสู้สาม เออ footwork ไว้ สี่ ห้า ให้เร็วให้เร็วให้เร็วนี่ระยะใกล้ไปไหมหก เออ ทำไม footwork ไม่มีอ่ะ เจ็ด แปด เบิร์เก้า สิบ ขาไป ไปฝั่งนู้นเอามา ออก ไปเส้นหนึ่งออกหนึ่ง จะถึงขาเห็นไหมเอาใหม่ เห็นไปเลยถึงนั้น หนึ่ง เออ สอง เออ สามเช็คระยะอย่าใกล้ไป อืมสี่ ห้า หก
ขาหน้าไม่สไลด์นะลูกขาดึงไปวืด
เจ็ด
เออ ขึ้น
แปด เกาะด้วย หยุดเกาะด้วย
ไม่สไลด์ไม่สไลด์มันเป็นการดึงขา
สิบ เปลี่ยนฝั่งเฮ้ยทำไมเตะไม่มีแรงอ่ะทีมเพราะ เริ่มเลย หนึ่ง เออ สอง เออไว้ สาม เออ สี่ เยอะๆห้า เวิร์กขาให้เร็วขาให้เร็ว ให้เร็ว หก เจ็ด เวิร์ก แปด เช็คระยะ เก้า สิบ ไป อ่า หนึ่งสองถอยเตะถอยเตะ หนึ่งสองเดินหน้าถอยเตะสองครั้งเข้าใจไหมครับอ่าเช็คไว้ คุณเบิร์ดกัดขวา กัดขวาเตรียม แล้วเอ่อถอยเตะถอยเตะนับเป็น ถอยครั้ง ครั้งนี้เช็คไว้ ไปปึ๊บเตะมาเตะหนึ่ง สองถอยปึ๊บถอย นับเป็นหนึ่งเช็คไว้ มาขึ้นมาให้เร็ว ปึ๊บถอย สองขาอย่าแคบ แคบตอนถอยตอนเราดึงเตะมันแคบมากเลย เช็คไว้ เตะด้วยพี่ทอยปึ๊บมา ทีมเสีย สาม
ถอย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 
สามใช่ไหม มาปึ๊บไปขึ้นมาขึ้น ปึ๊บ เร็ว ฮึบมาเดี๋ยวมา อย่าหมดแรงนิดหน่อย อ่าทำได้ลูกทำได้ เด็กไว้อ่า ฮึบมา
ครับ
ฮึบเร็ว หก มาฮึบมาเร็ว ฮึบ เจ็ดเด็กไว้
ครับ
เด็กไว้ฮึบมา ฮึบเร็ว ฮึบ แปด ฮึบมาเร็ว ฮึบ
ไอ้เก่งต้องหายไปไหน
เก้า พร้อม สิบ
เอ้ย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ให้พี่เขา
ฮึบ เอาเปลี่ยนฝั่งนู้น
ร้อนมากเลยครับครู
เฮ้ยมีคนลาโรงเรียนเพื่อไปเที่ยวเว้ย
เป็นยัง เป็นยัง
แม่นยัง
อืม เป็นยัง
เอาละ
ยังไป
เก็บขาหลังมันถอยขาหน้า
มันเหนื่อยกว่าวิ่งออกมาโดนอีกครับครู มันเดินไปนั่งไปนี่ไง
เหรอ นี่เหนื่อยกว่าวิ่งเขากระโดงช่างกล้าพูดเนาะ
มั่ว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 ไม่เชื่อ
แม่งเล่นกาแฟเนี่ยได้กาแฟอยู่นะ
ไอ้เก่งต่อไปก็บอก
เอามาสลับกันแล้วปึ๊บอย่าปึ๊บอย่าปึ๊บ
ยังยังไปเร็วเร็ว ถอยดีถอยเตะดี
มา
ถอยเตะดี
เดี๋ยวถอยนิดนึง เดี๋ยวให้ดื่มโอเคไหมครับมันร้อนให้ดื่มบ่อยอยู่แล้วเอาเปลี่ยนการซ้ายบ้างขึ้นซ้ายบ้าง
เป็นการ เป็น
ที่เปลี่ยนการ ขึ้นซ้ายบ้างจะได้เล่นเป็นสองทางพร้อมไป ฮึบ ฮึบหนึ่งอ่าอันนี้เตะสวยเยี่ยมเลยครับ
มันดึงขาหน้าเลยเวลาถอยหลังอ่ะขาหน้าดึงออกดึงหลัง
ฮึบมา ฮึบ สองดีมาก เด็กไว้ ฮึบมา ฮึบ ฮึบ
เออ
เด็กไปดิ อย่าสิขาตัวเองนะฮึบมา สี่เจ็บไม่เริ่มไม่ได้ให้โดนเป้าเองฮึบไปฮึบ ฮึบ ฮึบ อ่า มา ให้เร็ว ฮึบ โอ้นิดเดียวนิดเดียวสู้หน่อยสู้หน่อยมามามา ฮึบ เจ็ด เด็กไว้ดิ ถอยยาวๆหน่อยฮึบมา ฮึบ เจ็ดใช่ไหม อ่ะฮึบมาเฮ้ยเสียงดัง แปดเด็กไว้ดียืดขาตายฮึบมา ฮึบ เก้าเด็กไว้ สิบมา ฮึบมา ไปดื่มน้ำ